แกงสุกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ฝีมือเขยหล่าพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ฟางหมากอึ ใส่หมากหอย แล้วก็ใส่เห็ดขอนขาวเฮาเนาะ นี่ๆ เห็ด ทั้งหอย ทั้งเห็ด ทั้งหน่อไม้ ทั้งฟางหมากอึพี่น้อง ผักกะแยง โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง บ่ได้เป็นตาแซ่บ เขยหล่าซิมเบิ่งแล้วแซ่บอีหลี มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ตอนนี้ก็เป็นข้าวบ่ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มา มา มา
เรียบร้อย เออ ตุ๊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 
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน มีทอดตีนไก่มาเพิ่มกับปิ้งปลา มาพี่น้องมา
บ่เอาเด้อันนี้ลูกปลามัน
กินข้าวสามพ่อแม่ลูก ไอ้ดำก็บ่กินนำ
สวัสดีป้าลุง มา ไอ้ดำมา
เอิ้นไอ้ดำมา ไอ้มินเด้ ไอ้มินเด้
ห้องอีร้อยยัง สูบ่กินบ่แกงหน่อไม้นี่สู
ไปทินเด้ ไปทินเด้
กินก็กินนะ
มาสิ
กินก็กินนะ
ขึ้นมา เหยับเข้ามาอีก เฮ้ย เหยับเข้ามา ยันบ่เห็นกล้อง กล้องมันสิบ่เห็นหลายคน
โอ้ย
ต้องพอเอามาก่อนลูก
สบายดีป่ะลูก เห็น
นี่มันเอา
ครบชุดเลย
กินแล้ว เดี๋ยวไปกินก่อนพี่น้องเลย
แกงหน่อไม้ น้องเห็นบ่กินไปหา
เห็นอายแล้ว หัวขนาดใดเห็นอาย
โอ้ แสดง
กินเองอีก
ตัวเองเอ้ย
มาพี่น้องมา เอ้า ของหลานคือทีมลูก เอาของหลานนะ
สกปรกค่ะ
ปานนั้นบ่อยากกินแกงหน่อไม้ สดเอา สดเอา
สดหอยสิ
สดหอย
แห้งบ่ได้อยากกินมากนะ
บ่ต้องมุนดิกันด้วย
อยากหอย
มันสิอยากสดน้ำ
ไอ้ดำมานั่งสิ อย่าไปอีก
ยอดที่ดัง
นั่นแหละ บ่ เดี๋ยวเอาน้ำไอ้ดำนะ มันบ่ <laughs> ยื้ออันนี้บ่ถึงยามันยากมัน ดีใจ แซ่บๆ พี่น้อง
อย่ามาแหลกเด้อเฒ่า นะ เดี๋ยวลงบนเก่าที่ดำบ่กินน้ำเลย
เอาเลย
หอยไปเก็บมัน
เอ้ยน่ะกินแล้วบ่เขานะอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดโอ้ย กินแล้ว
ไอ้กินน้ำมา
เอาผู้เดียวสอง
บักคำ
โอ้ยดูน้อยบ่ได้ว่ะ
ให้อ้ายกินน้ำเลยสิเอาให้อ้ายบ่อ้ายเอาตัวนี้ลูกถือไว้แล้วนะ
ได้แล้วนี่
ให้อ้ายเอาในจานนี่
ได้แล้ว ได้แล้วนี่
ดูดบ่ได้ยังออกไปเสียหอยจริงเลยเฮ้ย
มาให้แบบ
ให้เราเช้าตัวสิ
บ้าบ่ เงาดำ ใส่หอยโข่งแซ่บ
เออมันแห้งหวาน
ใหญ่เลย
อยากดำหน้าแบบมีน้ำ
มันเป็นเครื่องของโขง
แบบน้ำแสนะ
หน้ามังกรหัวหอยหลาย
แค่ถ้ามีน้ำ
บ่ว่าจะมีอันหอยโข่งได้คันมีน้ำ ได้ปลาเพราะ ปลาขี้ถาดขี้ไข่ ขี้
มันบ่มีนะเฮ้ยยามนี้
ทากขี้ไข่
อ้ำ
เดี๋ยวนี้
สมัยนี้นะ
โอ้เดี๋ยว
หายากเนาะ
ใจเย็นเด้อหัวหน้าเอ้ย
แต่ถ้าเขายังน้อยเนี่ยโอ้ย ขนาดไทยงัวไทยควาย ยัง บ่ได้อึดปลา
ฮะตัวนี้เป็นไงบ่ที่ลืมถูก
บ่ได้ลืมเราตั้งใจให้มันเป็นอันนะ
ตั้งใจเอา ไหนอายกินข้าวแล้ว เอ้ย
กินยัง
หิวแห้ง คือรู้สุนรุน
เวลาพ่อแม่ขาดหน้าเนาะแต่เก่า ปลาคอนี่โอ้ย
ร้อยเข้ามาหับเลยร้อย ลามาหับร้อย เฮ้ยมันกินกับพี่กระเทิน
เอาว่านี่ผัดเอาอ่อน นี่มักอ่อนก็บ่ได้อึด
เออ
มาลุงมาป้ากินข้าว
เราไปจอดรถจับเมื่อเลย
โอ้ยดำเลยมัน หน่อยกลาง
จักอีหยังเนาะไม่น้อง โอ้
หน่อยมัน
ห้องพอแล้วไม่มาเมื่อกี้เขา
มองพอได้ไหม
โอ้ยอยู่กระท่อมบ่
นี่
เอาไปใช่เลย
หาไปยังล่ะ
อ๋อยังเจ็บคอ
เอ้ยเด้ เอ้ยมิน สิลูก
เจ้าเสียดบ่
เอ้ยมินเด้ สวัสดีป้าลุง
มาลุงมา
ได้ไหม
ใช่มิน
ได้
ใช่โอ้
ดูเอาเดียวกับสองน้อง
มานี่กินเลยสิเฮ้ย กินแน่เองเลยกินข้าวกับปลาแดก
นั่งลงบ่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 
รถเจ้าคือสู่ชีวิตแค่นี้นะ รถเจ้าคือสู่ชีวิตแค่
โอ้ยมันก็คือคนนั่นแหละ
ว่า
คนก็เน่า
ตัวชีวิตได้โหลดเท่าน่ะ
ขึ้นมาป้าขึ้นมา
ถ้าบอกคนเน่าก็หลด
ยังก็มีกระตุกกระติก มาซื้อน้ำมันไปดูน้ำดำบ่ บอกอีบ้าจะมา
มาครับบ้าง ป้ายังเพิ่น ลูก
ปลาสบาย
ไอ้แกงนะฮะ
บ่มีไผดอกป้า
ข้างล่างหมูแกงสิ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
เอา
ขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ ฮะใช้อย่างนี้ข้าวว่าอัน
อร่อยไหมเนี่ย
ปากกูเบิร์นสบายดีปะลุง
มาเด้อพี่น้อง
ปากแตกสิ
ใช้แล้ว ใช้นักรบ
ให้ปลามึงด้วย เออนั่ง
โย่ย
ไปสิเฮ็ดนั่นลูก
มันจีเถือกพ่อโอ้ย
มา
ท้าวอันนี้เนาะ
อย่าเฮ็ดละ
บอกคือยังจะบอกทุก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บ่ลูก
ดื้ออะไรได้นี่
โอ้ยใส่ทำ
เจ็บบ่หลายเจ็บเยอะ
ลงเหรอ
ลงพนักเนี่ย
เป๊ะพนัก
ตู้น้อย
นั่งอยู่เตียงแกง
เจ็บพนักแล้วเอาหน้าลง
ขึ้นมาลุงขึ้นมา สิจูบน้ำดำบ่ลุงเดี๋ยวนี้
หัวกระโนบ่นี่นะ
เอายามันนี้
ฮะ
สิไปซื้อน้ำมันจูบน้ำดำบ่
ซื้อมาแล้วมาแต่ช่อง
สิจูบน้ำดำ
บ่ซื้อมาให้น้องโตโน่
บ่
ไปเจอคนมีน้ำไหม
โอ้บ่เป็นตานะเนาะลุงเนาะ
บ่เป็นตาดูดดอก
หัวปะ
โอ
เบ้อ้
ย
โตโน่
บ่เป็นตา
บอกให้เพิ่นเอาเงินมาผากซื้อคือใจข้าเจ้าบ่มีรถไปซื้อนะ
น้ำมันสุดท้ายนะ
อืม
ชื่อเถื่อตะลิดปะ
เออเราซื้อแถวกลางบ้านในเทื่อละลิตรลิตรละเท่าใด ลิตรหนึ่งมัน
เดี๋ยว
มันผัดได้บ่คุ้มนะ
ปูปลามันมา
แม่น
ปลาปูปลาปูเลย
อันนี้
มาให้ยังไงแบนปลาปลา
เราเอาเงินให้ข่อย 500หากข่อยซื้อมาให้พอดีสามเกี่ยวพอดีได้สามตุก
ฮะ ไอ้บักเท้า
อืม
สามตุกก็ได้10 15 ลิตรเลยเนาะ
โดดแน่
15 ลิตร ทำไปซื้ออัน
จับปิ้งปลามาว่าปูปลา
แถวบ้านนะผ่านลิตรละ
เฮ้ย
ปูปลา
40
เคย
30 40 เนาะ
เอ๊ะ
40 ลิตรก็ 400
บ่เอาเลยลูกบ่เอาเลย
11 12 ลิตรเต็มที่เนาะหรือเปล่า
กะ
อืมประมาณนั้นเลยจ้ะ
คันมันสิเต็มที่ได้
พี่บังคับเอามานั่งเรียนพี่ไหม
อันนี้เขาพอได้เต็มแม็กเลย
อืมได้เต็ม
กินนะลูกบ่กินนะอันนี้
สามตุกอันนี้เลย
คืออะไรอันเจ้าของหมอนะ
อยากกินปลา
ยุงกินบ่ข้างหลังเนี่ยนะ
อืมสมาธิ
มาหา
ยุ่งลาย
แดงห้อยๆเลย
บ่วงกูบ่ตัว
มีเรียกบงใหม่
บ่ลงขึ้นมาได้ดำ
จะเอาลงไปข้างเวียนนะ
นี่ดิ
เจ้าข้าจะเอาขาไก่ขึ้นมา
อืม สาวลืม
ไอ้ดำเขาขันได้ได้ดำหน้านะ
ยังไม่เห็นดำน้ำดำแต่หลองน้ำ
จะมาแต่ใช้เดียวนี่
หาเอาแต่เงินนะเธอน่ะ
อืม เราหากินเบิดครอบครัวหมดเลย
บ่
เขาว่าจะไปตัดผม
เออเธอละหาคน
จะมาดำหน้าไผมือนี่นะ
ให้ก็ขึ้นเลยดูน้ำแล้ว
อยู่น้ำอยู่ใช้นะ
มันกว่า
เออ
รับจ้างอีกเลย
มันเป็น
อืม
บริษัทจ้างครับ
บ้านนี่ก็มาบ่
มัน โอ้ยมากเลย
มือได้จะไปดำหน้ารับจ้างนะ
มันตื่นบ่
มันชื่นจ้ะ
มันตื่นก็มาตื่น
ดำหน้าไผไปเนี่ย
น้ำหน้าใครกับน้ำหน้าเจ๊
มันอยาก
มองละมือบ่
อยากว่านะ
มีปลา
บ้านเท่าไรเขาเจ้าให้
สงเลย
คนไทยหรอวะ
โอ้ยเฮาบาดดำเขาก็ดำ
รับเมิด
หมอหลับ
ทั้งไทยทั้งดำ
จ็อบตลอด
ทั้งข้า
เอาทุกอย่าง
ทั้งโลก
อืม
คิดเป็นเงิน โอ้เก่งเก่งเก่ง
ปอกเขาลงมันใจ เห็นเยอะ เขาต่อออกมา วิท
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บวิทดิ มันป้าเขากับเขาแล้วเขาไม่น้อยใช่ปะ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เห็น
มาเอาข้างหน้ามา
ก็บ่เห็นเนาะ
ก็ลุงมันก็หักออก
เจ้าว่าเขาเจ้าไปทางนั้น
น้องเทียนบ่
น้องเทียนอยู่จ้ะ
อืมเขาก็ไปทางนี้ไป
จักแล้วจังบ่เห็นเนาะมันคือไป
บ่เห็นเหมือนกัน
ก็เอาเขามานั่งง่วงแล้วเขาออกทางเลย
ไป
ใส่ลูกใส่มาพี่มาพี่มา
ลุงออกไปนะทางนั้น
อืม
โดน
มาพี่
อืมไปทางใหม่นะมันจะไปทางไหนได้
หน่วยบุญเนาะ
ไปหลีกกันซ้ายๆค่ะช่วงเราก็บริเวณนี่สิได้
บ่เห็นซะนะ
พยายามกินทองหน่องบ่
อืม
จะไปกินบ่เคย
เนี่ย
ดีนี่อย่าอีก
นะ
แต่เรากินขี้ปากน้องใช่แล้ว
อย่าอีก
กินหน่อยได้
ช่วงเราก็บริเวณหันไว้นี่ก็มาตื่นๆบ่ทันได้ไปนะเจ้าเอื้อยก็ไปบ่
อืม
เฮ้ยเจ้าเอื้อยยังนั่งคุกมุกเฮือนนะ
แสดงว่ายังไม่ไป
อันนี้สิเที่ยงใช้ประตูแต่เฮิงน่ะได
เจ้าเอื้อยนั่งคุกมุกนะโต๊ะแตงโมนั่งก็เลี้ยวมา
อันนี้เอาตัวนี้ลูกตัวนี้ นี่ตัวนี้ฉันนี่ตัวนี้
แล้วมันถาอ้ามันจ้ะ
ยังไม่ได้ไป
ที่ไปชวนกันนะใส่
รถยังไม่ทันออกเลยเนาะ
เออรถมาแนวออกก็เลี้ยวเห็นนางคุกมุกอยู่ในเฮือนนะ
คือว่าย่างขึ้นแต่เฮิงเลยเนาะ
เจ้าเอื้อยได้เดียววะ
ว่า ว่าย้อนในคำนวณเขาก็ยังว่าเขาทำ
บ่แม่นดอกย่างขึ้นพอดีข่อยกับจังน้อยข่อยกับโป่งมา
อืม
ประมาณ12-13นาทีนี่แหละย่างขึ้นมา
เกิดสิได้
เห็นนางคุกมุกแล้วโต๊ะแตงโมฮะ
ร้อย มาไม่กินข้าวลูกหล่ะ
กินแล้วค่ะ
บ่เจ็บคอ
เดี๋ยวคอ
เออ
พอมาข่อยบ่ไปซักได้ข่อยบ่ไปได้หาหมอข่อยสิกินยา มันยังบ่มีหดยา
น้องน้องแน่ดำน้องคานมานั่นนะ
มันได้ยาบ่เดี๋ยวนี้
นั่งบ่ได้เลยครับ
มันว่ายาน้ำสีชมพู
นี่ได้เลย
อยู่บ้านอยู่ตรงสีน้ำตาลมันล่ะ
โอ้เจ้าของทงนั่นทงนี้
เอามาให้แน่
บ่มียาเนาะ
ฮะ
บ่มีระยาเนาะ
โอ้ กินกินมาหามก็ได้
ใส่ปลาปูใส่ลูก
ปลาปูปลาปู
จะปิ่นปลามาปลาปูปลาปู
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้ากัน
ติดตามรับชม
จ้า
พอกันใหม่คลิปหน้าครับเคยลาและสบายดี
บ๊ายบาย บ๊ายบาย